แรงเหมือนกันนะเนี่ย warning เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ หา
โหแน่นอนอ่ะ มีชุบด้วย
สุดแดด
ห้ามกลับเมืองกลับเมืองแล้วมาฟาวนะ
หายเยอะพี่ดูจากจำนวนคนแล้วหายเยอะ
เฮ้ยครับเฮ้ยครับอะไรเนี่ยทีเทล ทีเลท8 2ลูกโอ้ยสุดยอดหัวเบส
ไหนไหนไหน
อะไรหรอ
หัวเบสด้วย
กดกดกด
ว้าว
ได้นะพี่
ย่อยไหม ได้แล้ว
คนเยอะขนาดนี้
ถ่ายรูปไปเลยก็ได้คนที่อยู่ตรงเนี้ย
เอาวะ ถ่ายรูปไว้ดิถ่ายรูปไว้
ถ่ายสิพี่ปุ๊ถ่ายรูปไปสิ
ยืนเข้าแถวไหม
ไว้
บอกให้เขายืนเข้าแถวดีกว่า ชื่อจะได้แบบ
ว้ากลับเกิดก็ได้
กินตี้ไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่กลับไปจุดวาร์ปก็ได้ แล้วไปถ่ายรูปว่ามีใคร
โอ้หัวเทพ127เฮ้ยหัวเบสนี่ว่า
เบสมันต้องหาเล่นเลทแล้วไงตอนเนี้ย
วิวใครได้วันเนี้ย
ไอ้ไว้ไอ้ไว้
ไว้
ว่าไงพี่
ไว้หลุดไว้หลุด
อ๋อ
อืม
ไฟดับผมไม่หลุดอ่ะพี่
ไม่ธรรมดา
ถ่ายเหรอ
ไปดิไปแนวเก้าอะไรกันอ่ะ ไปแนวเจ็ดดิไปแนวเจ็ดดิ หนูก็ถ่ายที่หนูแล้วพี่
อ๋อ เขาไม่ต้องถ่ายใช่ไหมเพราะ